กินแม่นี่ยังค่อยคือครับพี่น้องครับ ครับนัดอีสานบ้านโนนชาดครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนครับผมมื้อนี้ก็มาไต่เห็ดคือเก่าแล้วพี่น้องเห็ดยูคาขาวเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเป็นป่าใหม่เนาะพี่น้อง ห้อยเคียหลายหลายพี่น้องคนครับ นี่ล่ะพี่น้องถามมายามมื้อเว้นบ่ได้กินดอกพี่น้องต้องมายามมื้อคืนครับ แต่ว่าเห็นไปแล้วพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ แต่ทรงสิบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าคนมาเก็บหลาย นี่เนาะครับ หนึ่งดอกเนาะพี่น้องเนาะ ดอกแรกแหกหมานครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับ หาอยู่หากินไปพี่น้องช่วงนี้โควิดระบาดครับ ไปไสกับไปยากครับ เดี๋ยวมาหาไต่หอกไต่เห็ดนะพี่น้องยาม มื้อเว้นก็เข้าสวนเนาะพี่น้องเนาะเสียหญ้าเสียหยังไปครับพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นไหมครับ แก่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ครับ มายามมื้อคืนก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง ก็มาหลายคนอยู่ครับมื้อนี้ เซียนควนก็มานำครับ ทีมงานเก่าเหรอพี่น้อง เขามาหาอยู่หากินยามมื้อคืนก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ ยามมื้อเว้นบ่ไหวดอกพี่น้องคนนี่โอ้ยว่ามันเป็นยางคล้องถมครับ เอาพี่น้องเฮาหาไปเรื่อยๆครับ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งห้อยเคียครับพุ่น แม่นเบิดพี่น้องเอ้ย พี่น้องดอกหนึ่งครับ หักเบิดพี่น้องแก่แล้วครับ ฝนบ่รินมาพี่น้องเห็ดก็บ่ค่อยออกปานใดดอก ป่านี่ บ่หลายปานใดครับพี่น้องคนมาหลายครับ สิพอได้อยู่ได้กินอยู่ละ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องเบิ่งกันยาวๆครับ แล้วหาไปพ้อจุ่มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หาเขาเจ้าย่างไปบ่พ้อครับ เป็นได้ทางพุ่นได้บ่ คือบ่เนาะคือมิดแท้เนาะ โอ้เอิ้นหาทีมงานก็มิดสิดีครับพี่น้อง ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปหาเก็บเนาะพี่น้องย้านบ่ได้ ไปอยู่ไปกินครับ มุนเบิดพี่น้องโอ้ยนะครับ ทางนี้ป่าหญ้าหลายพี่น้อง มีแต่ดอกแก่ๆแล้วครับ วุ้นพุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง ครับ ให้พี่น้องเฮาไปเรื่อยๆครับ ลุ้นกันไปยาวๆเนาะ แต่เก่าป่านี่หลายๆเด้อพี่น้องเห็ด แต่ว่าฮอยคนมาเอามุ่นปุยครับ นี่พี่น้อง สองดอกหนึ่งครับ มื้อนี้เห็ดดอกบ่งามปานใดพี่น้อง พี่น้องเบิ่งฮอยเขี่ยป๊าดหลายอีหลีเด้อครับ ทุกคนครับ ผมว่ายามมื้อเว็นนี่บ่ต้องพูดเลยนะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับฮอยเขี่ยจนแปนหมดเนาะพี่น้อง ก็หาอยู่หากินไปช่วงนี้โควิดระบาดเนาะพี่น้อง คนส่วนหลายก็บ่ได้ไปไสมาไสเนาะครับ ก็มาหาเก็บเห็ดไปล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้บ่ใหญ่ดอกครับ คือสิแม่นเหลือตาเขาเจ้าล่ะพี่น้อง เอาหมานคือเก่าล่ะพี่น้อง คนเคยหมานครับ เคยได้ก็ต้องได้คือเก่าล่ะ นี่ไงครับ อู้ สองดอกสามดอกผมต้องพี่น้อง นี่ครับ หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ป่านี่เป็นอยากดอกน้อยครับ นี่เป็นจูมอยู่ครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับทุกคน เอาพี่น้องยาวๆครับ ลุ้นกันยาวๆครับ ขอบุญขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนล่ะครับ ขอบใจหลายๆครับ สู้ไปนำกันครับพี่น้อง อยู่ได้พาพี่น้องมาไต่เห็ดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ อู้ดอกหนึ่งอยู่ไกลๆพุ่นครับ ป๊าด ฮอยคนเขี่ยคักเขี่ยเนี่ย สงสัยเพิ่นเห็นผมมาเก็บเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องนี่ แต่ว่าคนละป่าเด้ครับ เขาเจ้าก็สิรู้ว่าเห็ดออกแล้วเนาะ เขาเจ้าก็เลยลังกันมาเก็บ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แปนเติดจั่งซี้ล่ะครับ เอาพี่น้องเฮา หาอีกครับ นี่ครับพี่น้อง หักคอหลอเลยครับ มันๆ เด้อมื้อนี้ <laughs> พอเจ้าที่เจ้าทางแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ป๊าด เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ เข้าโหมดเก่าอีกแล้วพี่น้อง เข้าโหมดเก่าอีกแล้วครับ ยางขี้ลายกับสองดอกเรียงกันครับ งามอยู่ดอกพี่น้องนี่ สวยๆ เลยครับ ดอกที่สามครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องข้างใน แต่จะเป็นดอกน้อยอยู่ครับ เอาคือเก่าแล้วครับมัน ครับพี่น้อง ได้เติบหนึ่งแล้วครับ แต่มันเป็นสีมุนๆ อยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ เห็ดอยากออกดอกแก่แล้วครับ โอ้ ทีมงานไปทางใดเบิดเนาะ คือมิดซีรีเนาะมื้อนี้เนาะ คุณครับพี่น้อง สองดอกตั้งจนเทินอยู่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอ้า บายคอยวันใดก็หักเลยพี่น้อง เห็ดอันนี้ บายแฮงบ่ได้ครับ ดอกนี้บานคักแล้วนี่ นี่ครับมื้อนี้ หาอีกหน่อยก็สิได้แล้วพี่น้อง คือสิแล้วแลงแล้วง่ายอยู่ดอกติพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เจอแล้วครับ สองดอกนี่แหมพี่น้อง ต้องได้จังซี่แหม จังซี่นี่คราวเดียวเต็มตาเด้ครับนี่ เห็นบ่ครับทุกคน เอ้า หักจ่อย <laughs> หักคอหล่อจ่อยครับ นี่ครับ ที่ออกเป็นจุ่มจังซี่ เห็ดพวกนี้ อุ้ย พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง พุ้น อยู่ไกลๆ พุ้นครับ งามเลยครับ จะออกคล้ายๆ สไตล์เห็ดเฟียงนะพี่น้อง ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง พู้นอยู่ไกลๆ พุ้นครับ เฮาไปเบิ่งนำกันว่าจุ่มนั่นสิมีจักดอกครับ โอ้ย คือทรงดอกแก่แท้เนาะ เฒ่าเบิดแล้วพี่น้อง นี่ไงครับ โอ้ย งามหลายเด้อพี่น้อง สดๆ เลยครับ สุดยอดครับ เอาพี่น้อง ขึ้นตามาแล้วล่ะครับ น้อยหนึ่งนี่ อุ้ย ครับ งามๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ สามดอกครับ สี่ดอกพี่น้อง ป๊าดจังสี่นะแม่นี่ยังค่อยคือครับพี่น้องครับนี่ เสียงทีมงานเว้ากันอยู่พุ่นครับ นี่ครับ ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่ง ของเขาเจ้าเพิ่นได้บ่พี่น้องไปเบิ่งครับ เป็นได้บ่เอาเดี๋ยวนี้ ไปฮืดมันยังก็เป็นปุ่มเป็นพวงแท้นั่นน่ะ นี่ตึกเตรียมกำมือมันนี่พี่น้องปะ
โอ้เห็ดเห็ดเห็ด ขึ้นทางที่เนาะ เห็ดเห็ด
โอ้เอาปีก็ได้ครับพี่น้อง เรากับหมานคือกันล่ะครับนี่
ว่าจะไปสมเห็ดอยู่นี่
โอ้เฮ็ดสมเฮ็ดเอาผมเห็นเขาเฮ็ดใน YouTube อยู่เด้
มีอยู่เด้เห็ดอยู่เด้
เป็นไดเว้าสู่พี่น้องฟังกันดูมื้อนี้
ฮะ
หมานบ่คือยังมื้อคืนบ่เฮา
โอ้ยว่าปันเมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนี่ตีถิ่มมาบอกครับนี่
โอ้ ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งน้ำเซียนควนครับ
โอ้เมื่อคืนตีถิ่มดีเลยดอก
เป็นไดเซียนควนได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยสิเต็มตาแล้วครับพี่น้อง
สิเต็มตาแล้วได้ให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันดูหมานบ่โอ้เซียนควนก็ได้หลายครับพี่น้องครับ เราก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้
นี่เห็ดตัว
มุนว่ามันมุนบ่ได้ไหมข่อยเบิ่งดูของข่อยก็มีแต่ดอกมุนๆแท้ โอ้เสียนควนได้แต่ดอกงามๆพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับ
เอาอย่างเดียวเด่นหน่อยหน่อยบ่ใหญ่เอาอย่างเดียว
เอานั่นได้ดอกหนึงไหมพี่น้อง เสียนควนบ่เห็นครับ
ไฟด่านบ้านตรงขามกันนะ
ครับ ให้พี่น้องเฮาไปรุ่นอีกครับ
สอง
เห็นแต่มือไวๆเจ็บใส่ตาครับ
สาม
ได้สามดอกบ่มองนี่ ไปพี่น้องเฮา
ยังไม่ได้
รุ่นกันยาวๆครับ นี่ครับ ดอกนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง ดอกนี้งามหลายเด้อพี่น้อง สุดยอดเลยครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย
สองดอกเล็กๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเจอแล้วเจอแล้วครับ ครับพี่น้อง โอ้ จุ่มนี่ไหม หนึ่งดอกเด้อพี่น้อง ผมจะนำให้พี่น้องเบิ่ง มาจุ่มนี่สิมีจักดอกครับ สอง สาม สี่ ครับดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้ใหญ่หลายครับ ห้าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ ไปพี่น้อง ลุ้นอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวย่างไปหาทีมงานกัน ว่าได้น้อยได้หลายครับ พี่น้องครับ นี่ก็ได้ออกมาแล้วครับพี่น้อง ทีมงานออกมาเบิดแล้วครับ
โอ้
เป็นได หมานบ่
ได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้ บ่ได้ใส่ถุงยาง มื้อนี้ใส่ขู่อยู่
ป๊าด เจ้าคือได้หลายแท้มื้อนี้
นี่
ปื๊ด พี่น้องเบิ่งครับ
ส่ำนี้พอละ มัน
ได้เซียนกวนเจ้า
หลาย
เอ้า มื้อนี้เซียนกวนก็ได้หลายครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมก็ได้หลายอยู่พี่น้อง พออยู่พอกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หาอยู่หากินไปครับพี่น้อง มาไต่ก็ได้คือเก่าล่ะครับมื้อนี้
บ่ได้น้อยก็ได้หลายแล้วครับ
แม่นแม่น จังซั่นแล้วเนาะ เอาเฮา
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีเด้อ
จังซั่นนะพี่น้องเอ้ย ไปนี่จากแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ